เพชรบูรณ์ มันอยู่ใกล้ๆวังสะพุงไม่ไกลจากเขาว่าไปทางภูหลวงอะ ครูบาว่าไปทางภูหลวง
ชื่อว่าวัดป่าภูเชียงโมค่ะ ภูเสียงโมไม่ใช่เสียงเชียงวัดป่าภูเสียงโม
ภูเชียงโม่วะติ
เสียงค่ะเสียงเบียงค่ะเสียง
ภูเสียงเสียง
ค่ะเสียงโซโซ
ภูเสียงโม
ค่ะ
โอ้ไอเสียงโม่วันเถอะ <laughs> ไอเสียงโม่
เสียงงู
แม่ก็ไม่
เสียง
ยังไม่เคยไปสักที คือเห็นครูบาช่วยงานอาจารย์พงศักดิ์ ไม่เห็นแกเหน็ดแกเหนื่อยแม่ก็เลยเห็นใจ คุณแม่เมตตาครูบาเนเด้อคนว่า
โลกเจ้า
อันนี้ก็เลยรับปากแล้วไม่ไปก็ไม่ได้ <laughs> รับปากแล้วต้องไป เราไปนอนค้างคืนนึง ไปวันที่4ที่5ก็กลับ ฉันข้าวเสร็จเราก็กลับเลย ไปรวมทั้งหมด10คนใช่ไหมลูก
ค่ะ5 ชั่วโมงนะคะเดินทาง5 ชั่วโมง Google บอก5 ชั่วโมง
เอ้า มันก็เท่ากับไป
เท่ากับไป นครไทยค่ะ
โอ้
เท่ากับไปนครไทย
เท่ากับไปนครไทยเลยตัวนี้
ใช่ค่ะ หรือจะเปลี่ยนออกตี 4
ครูบาคือว่ามันพอดีคือว่ามันบ่ไก่
ไม่ใช่ค่ะ ดูใน Google บอก สำหรับครูบาว่าไกลก็อยากให้คุณแม่ไปแต่ว่า Google บอกว่าไกล
โอ้คือบอกว่าไปไกลที ไกลขนาดใดก็ต้องไปไม่ว่าสิไปเลยเด้เฮ็ดจังไดได้ พาจะไปแล้ว ลูกๆพากันอยู่ก็ พรุ่งนี้นะแม่กำลังจะสั่งงานข้างล่างเนี่ยเขาทาสีแล้วอ่ะจัดเก้าอี้ให้เข้าที่เหมือนเดิมเก็บของให้เรียบร้อยเด้อ ไม่ใช่อิริขี้ขาอย่างนี้เด้ จัดให้เรียบร้อยผู้อยู่ ดูแลทุกอย่าง ผู้อยู่ก็ดูแลผู้ไปก็ไป ช่วยกันดูแลด้วย สวดมนต์แม่ไม่ได้แสดงธรรม สวดมนต์แป๊บเดียวก็เข้าที่ของใครของเราแล้วก็แล้ว <laughs> แต่อันสบายแน่ แมวไม่อยู่หนูล่าเริงแน่ <laughs> แม่เป็นนิสัยไม่เหมือนใครนะถ้าพ่อแม่ครูอาจารย์ไม่อยู่หกขยำใหญ่เลยภาวนาเนี่ย ไม่ออกมาไม่กินข้าวไม่ออกมาให้ใครเห็น นั่นนะเป็นเวลาที่เราทำงานภายในของเรา ไม่เสียเวลาอย่างอื่น เราทำอะไรก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเพราะไม่ต้องกินข้าวเมื่อเราไม่กินข้าวเราก็ เวลาทำงานภายในของเรามันเยอะไง ถ้าเราไม่มี เวลามาเข้าครัวทำอันนั้นอันนี้มันยุ่งเหยิงวุ่นวายอยู่กับการกินนะพวกเราเนี่ย พระก็เหมือนกันเวลาท่าน อดข้าวท่านไม่ต้องบิณฑบาตไง เมื่อไม่บิณฑบาตก็ไม่ต้องมีภาระที่จะออกไป มีแต่เวลาทำความเพียร ถ้าไม่กินข้าว ไม่ยุ่งเหยิงวุ่นวายอะไรทำข้อวัดมันก็ไม่มีอะไรเพราะเรายุ่งเหยิงวุ่นวายตรงที่เรากินข้าว เรากินข้าวมันยุ่งเหยิงวุ่นวายเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้เดี๋ยวทำอะไร เยอะแยะ เราไม่กินข้าวเราก็แสนที่จะง่ายได้ ลองดูที่ลองสังเกตที่ถ้าเรากินข้าวก็มายุ่งเหยิงอยู่กับถ้วยกับชาม เอาหุงอาหาร ถ้าเราไม่กินเราจะมายุ่งเหยิงวุ่นวายกับถ้วยกับชามทำไมก็เราไม่ได้กินข้าวเนี่ย มันก็อยู่ในทางจงกรมที่ทำข้อวัดจิตวัดก็นิดเดียวมันจะกี่นาทีแป๊บเดียวเสร็จแล้ว ระยะนี้ใบไม้สถานธรรมของเราไม่มีเพราะใบไม้มันร่วงหมดแล้ว ใหม่ๆออกมาหมดแล้วก็แสนสบายขอวัดจิตวัดอะไรไม่ยุ่งเหยิงวุ่นวาย รดน้ำต้นไม้ก็รดเวลาเดียว นิดหน่อยเท่านั้นเอง นอกนั้นก็เป็นเวลาที่เราใส่ใจทำความเพียร ยุ่งเหยิงวุ่นวายถ้าแม่ไม่อยู่แอบนอนกลางวันน่ะไม่ได้นะ ใครมาไม่รู้เรื่องไม่ได้นะอยู่ตรงนี้ เดินจงกรมอยู่ศาลา อเนกประสงค์นะดีมากเลยแหละลมพัดผ่านได้ดีเลยเดินจงกรมตรงนั้น ดูแลใครมาจะได้รู้ คนงานเขาไม่มาแล้วแหละปิด ไม่มีใครเข้ามายุ่งเหยิงวุ่นวายปิดตายตัวไปเลย
ปิดประตูเลย
ปิดประตูเลย เพราะคนงานไม่เข้ามาแล้วปิดประตูล็อกกุญแจเลย ไม่ให้ใครเข้ามา นั่นเป็นเวลาที่เราจะทำงานภายใน เวลาแม่ไม่อยู่ กลางคืนก็สนุกอยู่ไม่มีใครมายุ่งเหยิงวุ่นวายกับพวกเราทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด คนที่กินข้าวก็รับหน้าที่เจ้าของไปคนที่ไม่กินก็ไม่ต้องทำอะไร คนไม่กินข้าว ทำหน้าที่ตัวเองคือทำจิตภาวนา ขอวัดจิตวัดก็เราทำเฉพาะไม่เยอะไม่ยุ่งเหยิงวุ่นวายอะไรมากมายนัก คนกินข้าวเขาทำเอง กูกินข้าวนี่นะมันยุ่งเหยิงวุ่นวายอยู่กันกินข้าวดิ <laughs> คนไม่กินมันแสนสบาย แม้ตั้งแต่เราอยู่ธรรมดาเนี่ย เราอยู่ธรรมดาธรรมดาของเราทุกวันทุกวันเนี่ย ถ้าเรา ตัดอะไรออกสักอย่างหนึ่งสำหรับไม่ยุ่งเหยิงวุ่นวาย มันสบายไหม ได้ภาวนาดีไหมได้ภาวนาดีเลย วันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยเดินจงกรมไม่รู้กี่ชั่วโมง นั่งสมาธิไม่รู้กี่ชั่วโมง ไม่ยุ่งเหยิงวุ่นวายกับใครยิ่งคนมีน้อย 4-5 คนนี่เอาละยิ่งจะไม่เห็นกันเลยคนที่มาเฝ้า เดินจงกรมอยู่ศาลาเนี่ยประสงค์นี่นะไปอยู่คนเดียว ไม่ต้องมายุ่งเหยิงกับใคร ใครมา เราก็ไม่ต้องไปยุ่ง ปิดประตูตายตัวไว้เลย ถ้าสมมุติว่ามีธุระเขาจะมาหาคุณแม่ เขาขับรถมา ถามเขาได้ถามเขาว่าใครมาทำอะไร ก็บอกว่าคุณแม่ไม่อยู่ บอกอย่างเงี้ยคุณแม่ไม่อยู่คุณแม่ไปธุระพรุ่งนี้วันที่เท่านั้นเท่านี้คุณท่านจะมาเราก็ว่าอย่างนี้ เขาก็ไม่ยุ่งแล้วค่ะเนี่ย บอกเขาเรียบร้อยแล้วเขามาไม่ยุ่งแล้ว นั่นแหละมันดีตรงนั้น เราไม่ยุ่งเหยิงวุ่นวายอะไรกับใคร แสนสบายหายห่วง เป็นหน้าที่ของเราที่จะทำความเพียร กายวิเวก จิตวิเวกด้วย กายวิเวกจิตวิเวก หลังจากนั้นก็อุปธิวิเวกที่ เอาให้มันได้เนี่ยวันหนึ่งอะ อุปธิ คือกิเลสตัวใหญ่ได้เลยเอากิเลสออกหมดแล้วมันมีอะไร อยู่สบายหายห่วง เอาออกให้มันได้ลองดูสิอ่ะ วันหนึ่งอะ จิตมันจะว่างให้เราเห็น เพราะสติเราติดแนบอยู่ตลอดเวลา จิตสงบง่าย ปัญญา พิจารณาไตร่ตรอง เมื่อรู้ตามความเป็นจริงก็สว่าง เมื่อเห็นความสว่างของจิต เราก็จะเห็น ร่างกายที่เรา หลงว่าเป็นตัวเป็นตน เราก็จะเห็นตามความเป็นจริงเราก็ ไม่หลงมันอีก นี่แหละการอยู่คนเดียวกายวิเวกจิตวิเวกเป็นลักษณะนี้ เมื่อถึงอุปธิเนี่ยยิ่งขาดไปเลยถอนเรื่องกายเรื่องจิตหายหมดไม่มีอะไรเหลือแหละ เอาสิ ความเพียรของเราไม่มีคำว่าถอยหลังมีแต่ ก้าวหน้าไปอย่างไม่หยุดยั้ง เห็นผลเห็นประโยชน์ เมื่อเราหลีกเล้นอยู่คนเดียว การปฏิบัติธรรมมันต้องเป็นอย่างนั้น ไปไหนมาไหนมันยุ่งเหยิงวุ่นวายพ่อแม่ครูอาจารย์ไม่ต้องการให้ใครไปด้วย ท่านองค์ท่านจะไปตรงไหนนะรับกิจนิมนต์องค์ท่านก็จะไปองค์เดียวกับพระ เลขาผู้ติดตามเท่านั้นเอง สูงสุดก็คือ ติดตามไปสององค์เท่านั้นนอกนั้นไม่ให้ไป ไม่ได้ไป ท่านไปเองเลยองค์เดียวเราก็พระติดตามสองเท่านั้น ไม่ได้ยุ่งเหยิงวุ่นวายไปตรงไหน อันนี้ ไปตรงนั้นตรงนี้นะมันไปเยอะแต่ ไม่เป็นไรหรอกเป็นบางครั้งบางการไม่ได้ไปทุกครั้งไป ถึงเวลาที่แม่จะไปแม่ก็ไม่ได้บอก อยู่นะไปเลย อย่างนั้นก็มี อันนี้มันมี หมู่มีคณะที่จะไป วัดนี้มันไม่มีคน เพื่อนเลยอยากได้ ก็เลย อนุญาตซะให้ไป ฉะนั้นก็ไม่ต้องไป เวลาของเรามีน้อย ให้คิดถึงเวลาที่ เราจะ ตาย ถ้าเราเอากิเลสออกไม่ได้ มันก็ค้างตึงอยู่งี้แหละ มันไปไม่ได้ดิแต่ว่าบาง อดีตมันมาแบบไหนปัจจุบันมันก็เป็นเหมือนเดิมอนาคตที่จะเป็นต่อไปมันก็เหมือนเดิมถ้าเราเอากิเลสออกไม่ได้ ถ้าเราฆ่ากิเลสไม่ได้เหมือนเดิมนะ อดีตก็มี กิเลสมีกรรมมีวิบากตรงนี้แหละปัจจุบันนี้ก็มีกิเลสมีกรรมมีวิบากเหมือนเดิมไปข้างหน้าก็กิเลสกรรมวิบากอีกเหมือนเดิมไปอย่างเงี้ย นี่แหละเขาเรียกว่าวัฏจักรวัฏวนมันจะวนตรงนี้แหละ เอาออกไม่ได้ดิเรื่องอะไรเราจะออกไม่ได้เราไม่ต้องการ ให้มันมีกิเลส เราไม่ต้องการให้มันพาบังคับให้เราทำกรรม ทำกรรมแล้ววิบากเราต้องได้เห็นไหมไปตรงไหนเราก็เห็น มีแต่กิเลสมีแต่กรรมมีแต่วิบากเกิดขึ้นมาตอนไหนไม่ว่าอดีตปัจจุบันอนาคตมันเป็นอันเดียวนี้หมด หนีจากมันไม่ได้ เห็นไหม เราจะพยายามหนีให้ได้ เราจะไม่ต้องการให้มีอนาคต อดีตมันมาแล้วกิเลสกรรมวิบากมาแล้วปัจจุบันนี้กิเลสกรรมวิบากก็มีแล้วอนาคตไม่มี ไม่ให้มีเลย ตั้งเป้าหมายเอาไว้สูงสุดความมุ่งมั่นเอาไว้สูงสุดแต่ตั้งอย่างเงี้ย อนาคตไม่ให้มี เพราะเราจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดในปัจจุบันนี้แหละ ถ้าเราไม่ตั้งใจแบบนี้ความเพียรมันจะถอยหลังนะ ถ้าเราตั้งใจไว้ตั้งไว้แบบนี้ความเพียรมันจะไม่ถอยหลังเลย มีแต่ก้าวอย่างเดียว อย่าอ่อนแออย่าท้อแท้อย่าเหนื่อยหน่าย นะอย่าเบื่อในการทำจิตภาวนา สอนเจ้าของมันต้องทั้งเข้มข้นขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆความเพียรอ่อนแอท้อแท้ไม่ได้เด็ดขาด มันต้องก้าวไปอย่างไม่หยุดยั้งนั่นแหละทางพ้นทุกข์ของเราอยู่ตรงที่ ความเพียรเพียรให้มาก เจริญให้มาก ตรงนี้แหละเป็นเส้นทางของพวกเราที่จะก้าวต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง อย่างอื่นก้าวไม่ได้ ฮะ มันจะได้ยังไง ความโลภก้าวได้ไหมความโกรธก้าวได้ไหมกิเลสทั้งหลายมันก้าวได้ไหมมันก้าวไม่ได้มันมัดเรา ติดให้เราไปไม่ได้เลยเพราะกิเลสมันจะติดมันยึดมั่นถือมั่น ถ้าเป็นธรรมแล้วมีแต่ก้าว ธรรมนี่ ผมยังบอกว่า เตรียมกายเตรียมวาจาเตรียมใจเพื่อเราจะได้ ฟังอรรถฟังธรรมได้ประพฤติปฏิบัติเพื่อจะให้สมาธิมันเกิด หลังจากนั้นเราก็จะได้ปัญญาพิจารณาไต่ตอง ในเรื่องของธรรมทั้งหลาย นั่น ได้ครบหมดในแต่ละครั้งในแต่ละวัน ไม่เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า จิตใจของเราก็ดีดพึงพึงอยู่ แม้ไม่ได้กินข้าวหรือกินเราก็กินน้อยเยียวยาตัดขันนิดเดียว มันก็ไม่เห็นจะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า มันไม่จะเห็นหิวกระหายอะไรเลย มันไม่หิว เพราะมันอิ่มด้วยสมาธิอิ่มด้วย ปัญญา สมาธิของเรานี่มันให้อิ่มยิ่งกว่านอนหลับด้วยซ้ำ อิ่มยิ่งกว่ากินอาหารด้วยซ้ำ เราทำความเพียรต่อเนื่องนะสังเกตเจ้าของเลยทุกคนถ้าเราไม่สังเกตเจ้าของเราจะไม่รู้เลยว่าโอ้สมาธิของเราลงลึกถึงฐานเนี่ย เราถอนออกมาเนี่ย มันอิ่มอารมณ์ได้บางวันบางครั้งได้2 วัน 3 วันด้วยซ้ำมันอิ่มอยู่แล้ว ทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ เราเคยไหมอ่ะ เราเคยไหมว่าสมาธิของเราเมื่อเราถอนออกมาทำไมมันอิ่มอารมณ์อยู่ตั้ง2 วัน 3 วันมันเป็นเพราะอะไร เราต้องสังเกตนะถ้าเราไม่สังเกตตัวเองเราก็จะไม่รู้ว่า สมาธิมันเข้าหรือมันมีความสงบร่มเย็นถอนออกมาแล้วก็ยังอยู่อย่างนั้นแหละ ไม่มีอะไรมารบกวน นั่นแหละเวลาไม่กินข้าวมันอยู่ได้ลักษณะนี้ มันอยู่ได้แบบนี้ มันถึงไม่หิวไง มันไม่เหมือนเรากินข้าวนะเรากินข้าววันไหนเราก็อยากกินอีกเหมือนเดิมพอถึงเวลากินมันก็อยากกินอีกเหมือนเดิมพวกที่ไม่กินมันไม่ได้คิดเลยไง การไม่ได้กินข้าวมันไม่คิดเลยมันไม่ได้ปรุงเรื่องอาหารเลย มันเร่งเดินจงกรมนั่งสมาธิมันเดินเร่งทำความเพียรของมันมันเป็นของมันเอง มันแตกต่างกับพวกเรากินข้าวหรือตั้งท่าเวลาที่จะกินข้าวเดี๋ยวก็จะกินอันนั้นเดี๋ยวก็จะกินอันนี้เห็นไหมอ่ะ มันเป็นลักษณะนี้กับคนที่ไม่กินไม่ตั้งท่าเลย เพราะเรารู้ว่าเราไม่ได้กิน มันจะคิดทำไม ถ้าเราไม่สังเกตเจ้าของเราก็จะไม่รู้อีกเลย เราต้องสังเกตจิตตัวเอง เมื่อก่อนเรากินข้าวมันปรุงแต่เรื่องจะกินอันนั้นอันนี้ เดี๋ยวจะทำอันนั้นกินเดี๋ยวจะทำอันนี้กินแล้วคราวนี้เมื่อเราไม่กินมันไม่ปรุงเลยมันหายเงียบ เพราะสังเกตจากเจ้าของในตอนเช้าตื่นขึ้นมาเนี่ย แทนที่มันจะหิวไม่หิวเลยนะ การอดข้าวเนี่ย ตื่นขึ้นมาเนี่ยเขาทำอะไรก็ช่าง เขาจะทำอะไรเอาหุงอาหารไปใส่บาตรไปทำอะไรก็ช่าง แทนที่เราเห็นเขาทำเราจะหิวไม่เลย เพราะเรารู้ว่าเรากินไม่ได้ มันก็เลยไม่ปรุง มีสติติดแนบอยู่กับการเดินจงกรมนั่งสมาธิพิจารณา ติดแนบอยู่ในกายในใจพิจารณาในกายในจิตของเราอยู่ตลอดเวลา มันอยู่ในนี้ตลอด พิจารณาไปด้านไหนก็ช่างเห็นความเกิดดับอยู่ตลอดเวลา เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอย่างชัดเจนด้วยปัญญา เห็นร่างกายเป็นของปฏิกูลโสโครกพังทลายแตกสลายนั่นก็คือเห็นทุกอย่างตามความเป็นจริง ถ้าเราไม่เห็นร่างกายตามความเป็นจริงเราก็จะยึดต่อไป เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าอะไรก็ยังยึดอยู่งั้นแหละ เห็นไหมเราเกิดมามีแต่ยึดมีแต่ยึดมั่นถือมั่นทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งที่มันทุกข์ขนาดไหนเราก็ยังยึดมันอยู่ เรารู้ว่ามันทุกข์ทำไมเราไปยึดมันล่ะ มันทุกข์ขนาดไหนก็ยังไปยึดมันอยู่ ถ้ามันทุกข์แล้วรู้จักวาง เราก็จะเห็นว่านี่ไง เมื่อเราไม่ยึดมั่นถือมั่นเราวางมันเนี่ยทำไมสบายขนาดนี้ นี่เขาเรียกว่าดูจิตเจ้าของ อันนี้เราทำไปเราทำงานไปไม่รู้กี่ปี การทำจิตแต่ภาวนาไม่รู้กี่ปีกี่เดือนแหละ เราไม่ได้สังเกตเจ้าของสักที เลยไม่รู้ว่าอันไหนมันสบาย อันไหนมันทุกข์ แต่ก็รู้ ทุกข์ รู้อยู่ว่าอันนี้อู้มันทุกข์จังเลยก็รู้ แล้วอันที่มันสบาย สาเหตุมันเกิดทุกข์เพราะอะไรเราก็โยงไปมันก็เห็นที่เขาเนี่ย เพราะเราไปยึดสิ่งนั้นสิ่งนี้ขึ้นมามันถึงทำให้เราทุกข์ ถ้าเราไม่ยึดมันจะทุกข์ได้อย่างไร สังเกตเจ้าของทุกวันเลย ทุกเวลานาทีชั่วโมงด้วย นั่นแหละพระพุทธเจ้าถึงสอนให้พวกเราดูจิตเจ้าของที่ ถ้าเราไม่ได้จิตตัวเองเราจะรู้ได้ไงว่ามันยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดบ้าง กิเลสมันเกิดมากมายมากมายขนาดไหน เราก็ยังไม่รู้มันทับถมจิตใจของเรา แน่นเอาซะจนจะกระดุกกระดิกไม่ได้ เห็นไหมเรื่องของกิเลสมันหนักมันหน่วงอย่างนี้แหละ เรื่องของธรรมมีแต่สบายมีแต่เบาหวิว ทำตั้งแต่ มีคุณค่าเห็นคุณค่าตั้งแต่สมาธิเราก็เห็นแล้ว ถ้าเราไม่รู้จักสมาธิเราไม่รู้จักความสงบในสมาธิเลยเราจะเห็นคุณค่าของธรรมไหมไม่เห็น นะพยายามเอาให้ดีนะตัวนี้เราไม่เคยได้สมาธิจิตของเราไม่ลงถึงฐานของสมาธิสักที มันจะเย็นได้ยังไงมันจะสงบได้ยังไง เราจะมาเปรียบเทียบว่ากิเลสกับธรรมมันแตกต่างกันยังไงเราจะมาเปรียบเทียบไม่ได้ มันต้องเห็นมันต้องรู้ซะก่อนถึงเอามาเปรียบเทียบกันได้ อันนั้นปัญญาก็เหมือนกันเนี่ยเรื่องสมาธิกับปัญญานี่ก็ยิ่งแตกต่างกัน โอ้เราเห็นว่าถ้าความสงบมันมีความสุขสงบร่มเย็นเราก็เห็นคุณค่า ว่าขนาดสมาธิเรายังมีความสงบมีความสุขขนาดนี้ถ้าออกด้านปัญญาอะไรทำไงอันนี้ หลังจากนั้นน่ะปัญญาจะออกนี่แผ่วพลาวไปหมดเลย <laughs> นะไม่ใช่ธรรมดานะปัญญาออก พิจารณาเราเห็นทุกอย่างเป็นสัจธรรมเป็นของจริงของจริงของจริงนั่นแหละเขาเรียกว่าเมื่อปัญญาออกแพลวพลาวไปหมดเลย แตกต่างกันกับสมาธินั่นเห็นไหมมันติดอกติดใจดิ ถ้าเราไม่ติดอกติดใจถ้าปัญญาเราก็จะไม่รู้อีกพร้อมเอามาเทียบกันระหว่างสมาธิกับระหว่างปัญญา แต่สองอย่างนี้จะขาดกันไม่ได้ ทั้งสมาธิทั้ง ปัญญาเนี่ยจะขาดกันไม่ได้สมถะวิปัสสนาสมถะวิปัสสนาไม่ว่าหยาบกลางละเอียด มันจะขาดกันไม่ได้ ทุกครั้งแต่มันแตกต่างกันตอนที่ใช้ปัญญา สมาธิพอมันเต็มแล้วมันก็หยุด นะ สมาธิมันเต็มแล้วมันหยุด หามาเพิ่มอีกไม่ได้เหมือนน้ำเต็มแก้วนะเราเทใส่เต็มแก้ว ถ้าเอามาใส่อีกก็ล้นทิ้งเปล่าๆนี่คือสมาธิ อันนี้ถ้าปัญญานี่ไม่ใช่เลยเขาเนี่ย ปัญญานี่ไม่มีคำว่าสิ้นสุด เพลวเพลาออกไปเลยพิจารณาไปตรงไหนนะโหมันอัศจรรย์ ถ้างั้นนะพ่อแม่ครูอาจารย์ถ้ามาออกด้านปัญญาเราไม่เข้าสมาธิเลยเพราะสมาธิมันนอนตายอยู่เฉยๆเนี่ยมันไม่ใช่ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมสมถวิปัสสนาสำคัญทุกขั้นตอนไม่ว่าหยาบก็ตาม ขนาด ไหนก็ช่างหยาบกลางละเอียดเนี่ยสำคัญทุกขั้น การประพฤติปฏิบัติธรรม ไม่ใช่ว่าเราออกด้านปัญญาเราเห็นปัญญามันมีคุณค่ามากเราจะใช้แต่ปัญญาเราไม่เข้าสมาธิเลยมันก็ผิด ไม่ใช่คำสอนพุทธเจ้าไม่ใช่ พุทธศาสนา นะถ้าเป็นพุทธศาสนาเราสำคัญทุกขั้น หยาบกลางละเอียดสำคัญสมถวิปัสสนาสมถวิปัสสนาทุกขั้นเลย ขาดกันไม่ได้ นี่เขาเรียกว่าสัมมาสมาธิ ของพระพุทธเจ้า จะมีสติอันบริสุทธิ์ติดแนบทุกขั้นตอน ไม่มีคำว่าถอย ถ้าใครเข้าสมาธิแล้วอ่ะ ไม่มีสตินั้นแสดงว่า เราภาวนาไม่เป็น คนภาวนาเป็นมันจะรู้ทุกขั้นทุกตอนไม่ว่าหยาบกลางละเอียด สมาธิเราลึกขนาดไหนเราก็รู้ มันเข้าไปนิดเดียวถอนออกมาเราก็รู้เข้าไปขนาดระดับอยู่กลางๆเราก็รู้ระดับละเอียดสุดลึกสุดเราก็รู้ นี่คือตัวสติ ปัญญาก็เหมือนกันเขาเนี่ยขนาดเราพิจารณาระหว่าง สมาธิของเราเข้าไป ไม่ลึก ปัญญาพิจารณาร่างกายของเรายังไม่ละเอียด ยังไม่ได้ละเอียด เหมือนมันเป็นสัญญาซะก่อน เอาสัญญามาใช้ก่อน สัญญาใช้ไปใช้มาใช้ไปเรื่อยพิจารณาไปเรื่อยสุดท้ายมันก็เป็นปัญญาขึ้นมาเห็นจริงแล้วคนนี้นั่นแหละเขาเรียกว่าพอเรามันเป็นปัญญาขึ้นมาเราจับติดเลยเขานี่ปัญญาจริงๆไม่ใช่สัญญาแล้ว จะหยาบกลางละเอียดขนาดไหนก็ไม่ใช่สัญญาแล้วคนนี้เป็นปัญญาจริงๆเป็นสัจธรรมเห็นไปตรงไหนเป็นของจริงของจริงของจริงไปเรื่อยมันถึงติดอกติดใจในการภาวนา ถ้างั้นมันจะติดอกติดใจได้ยังไงคนภาวนานี่เนี่ยคำว่าขี้เกียจขี้ขานไม่มีนะ คนจะฆ่ากิเลสได้เนี่ยจะพ้นทุกข์เนี่ยคำว่าขี้เกียจไม่มีเลยแล้วคำว่า มันเสียเวลาไปตรงนั้นตรงนี้นี่ใช่เลย ไม่อยากจะไปตรงไหน ไม่อยากจะไปอะไรเลยเพราะมันเสียเวลา เนี่ยแม่เป็นอย่างลักษณะนี้แหละ จะไปไหนเขาชวนไปไหนไม่ไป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  ไม่เคยไปเขาไปตรงนั้นตรงนี้ ไปตรงนั้นเขาก็บอกว่า ไปงานกฐินนั้นครูบาอาจารย์ก็เมตตาใส่ซองให้แน่ แม่ไม่ไป อย่างเงี้ยไม่ไป ไม่ต้องการ ทำสมาธิของเรานี่แหละทำจิตภาวนานี่แหละ ขยำมันใครจะไปยังไงไปเถอะ แล้วมันสลดสังเวชด้วยนะ รู้แล้วว่าเขาไปตรงนั้นตรงนี้มันสลดสังเวช เราไม่เอาเราไม่เอาเราไม่เอานิสัยแบบนี้เราไม่เอา ไม่เอาจริงๆภาวนาสิ เดี๋ยวมันขาดวรรคขาดตอน ไปวันหนึ่งมันก็ขาดแล้วเข้าใจไหม เราไปนี่ขาดนะไม่ใช่มันไม่ขาด เพราะเราไปมีกี่คนล่ะสถานที่ของเรามันเหมาะสมที่จะทำจิตภาวนาไหมไม่ใช่ไปตรงไหนเราก็จะไป หลีกเล้นสำหรับภาวนาไปได้ไงก็ขอเป็นงานนะ เดี๋ยวไปตรงไหนก็เหมือนกันมันไม่ได้ แม่ถึงบอกว่าถ้าไม่สมควรนะแม่ไม่อยากให้ไป อันนี้ เที่ยวนี้อยากให้ไป เพราะครูบาเพิ่นขอแล้วแม่ก็รับปากก็ดีถึงให้ไป <laughs> ถ้างั้นแม่ก็ไม่ให้ไป คือไม่อยากให้ลูกๆเสียเวลาในการทำจิตภาวนา ทำงานอยู่ในภายในของเราไม่ว่าร่างกายและจิตใจ เราทำอย่างจดจ่อต่อเนื่องอันนี้ดีสุด ไปครั้งหนึ่งสองครั้งแล้วก็เราก็เห็นว่าคุณแม่ไปทำอะไรบ้าง เราก็ไปดูเท่านั้นเรารู้แล้ว แล้วก็นี้หลังจากนั้นเราก็ไม่ไป นั่นแหละถูกคือการไปในงานตรงนี้การคบกันฉันการทำอันนี้ตรงนี้ตรงนี้ทำยังไงเราไปเราเห็นเราไปเรียนรู้แล้วไง เมื่อเราเรียนรู้เราก็จบ เราเรียนรู้แล้วก็จบอย่าไปบ่อยๆทำไปบ่อยๆนั้นยังไปเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา นั่นเป็นเรื่องของกิเลสแล้วนะคนนี้ไม่ใช่เรื่องของธรรมแล้ว เรื่องของกิเลสมันจะมาแล้ว ได้ยินครูบาอาจารย์ท่านเทศไหม พ่อแม่ครูอาจารย์มันไปตรงนี้มันจะนับไว้แล้ว เข้าใจไหมมันจะนับไว้ ไปงานนี้มันก็จะนับไว้ เอาแล้วไปงานข้างหน้ามันจะนับไว้อีก แล้วไปข้างหน้ามันจะนับไว้อีกเห็นไหมอ่ะ มันเป็นเรื่องของกิเลสไหม นี่แหละเรื่องของกิเลสแหละรู้จักไหมอ่ะ มันนับไว้แล้วมันเพิ่มขึ้นไปเที่ยวนี้ก็ได้ไปเที่ยวนี้ก็ได้ไปเที่ยวนี้ก็นับไว้แล้ว นั่นเห็นไหม ฟังให้ดีนะอันนี้ นับไว้ตลอดมันไม่เข้าท่า นี่แหละพ่อแม่ครูอาจารย์ถึงบอกว่าเราไม่ให้ไป เราไม่ให้พระของเราไปไหน เราไปเองเลยเราไปเองเราไปเอง ถ้าที่อยู่บ้านตาดเราจะได้ยินได้ฟังคำนี้บ่อยมาก พ่อแม่ครูอาจารย์บอกว่าเราไม่ให้ไปเราจะไปเองเราจะไปเองเราจะไปเอง ทุกครั้งไป ทำความเพียรของเราอยู่สถานธรรมเรานี่แหละไม่ว่าเดินจงกรมนั่งสมาธิกันนำมันก็ไป คนไม่กินข้าวก็นำเข้าไป คนกินข้าวก็กินน้อยๆอย่าให้ความโง่ง่วงเข้ามาปน นั่งสมาธิทั้งหลับนะ ทั้งโงกทั้งง่วงสับประงกงกกันอย่าแม่นมี กินข้าวนะพยายามกินให้น้อยที่สุดให้มันผอมมันไม่ตายหรอก อาหารทางใจของเราทั้งสมาธิทั้งปัญญามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอาหารทางร่างกายเนี่ยเยียวยาธาตุขันธ์อยู่ได้หนึ่งวันนะไม่เป็นไรแต่อาหารทางใจของเรามันเพิ่มทวีคูณเรื่อยๆพิจารณาร่างกายเห็นตามความเป็นจริงทุกอย่างเป็นสัจธรรมทั้งหมด ถ้าเราไม่เห็นของจริงเราจะไม่รู้คำว่าอริยสัจหรือสัจธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นยังไงเราก็จะไม่รู้ อันนี้เราเห็นทุกวันเพิ่มขึ้นทุกวัน เห็นร่างกายตามความจริงทั้งร้องไห้ทั้งเกิดความสลดสังเวชเบื่อหน่ายร่างกายเหลือเกิน เมื่อก่อนเราไม่เคยรู้เราเกิดมาเราก็ไม่เคยรู้ขณะนี้เราเริ่มเห็นเราเริ่มรู้ทุกอย่างตามความเป็นจริงอย่างพระพุทธเจ้าสอนเราเห็นแน่นอน นี่แหละตัวนี้แหละมันจะพาเราพ้นทุกข์ถ้างั้นมันก็พ้นทุกข์ไม่ได้ดิ มันจะเอาอะไรมาพ้นทุกข์ไม่มีทางพ้นทุกข์ได้ ถ้าเราไม่เห็นแบบนี้ถ้าเราเห็นแบบนี้แล้วให้ยึดมั่นถือมั่นมันก็ไม่ยึด ไม่ยึดเอาอะไรก็บอกว่ามันเป็นอนัตตาหมดแล้วจะไปยึดขนาดไหนมันก็ไม่ได้นั้นไม่ใช่ของจริงมันเป็นของปลอมเรื่องกิเลส เรื่องธรรมพระพุทธเจ้าของจริงของจริงสัจธรรมสัจธรรมทั้งหมด เรารู้แบบนี้เราขยันหมั่นเพียรที่ เอาแค่นี้ละพอ20 นาทีแล้ว